กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนฯพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแผ่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญครบรอบ86ปีของ หลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญ วัดธาตุมหาชัยอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับผม หลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญนี่ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีคุณูปการกับ ทาง อำเภอปาปากมากนะครับท่านเป็นผู้นำ ของ เรียกได้ว่ากลุ่มชนนะครับผมท่านเป็นผู้ที่นำชาวบ้านนะครับผมมาตั้งโลกลากแล้วก็จนเกิดเป็นชุมชนนะฮะตลอดจนถึง ปูชนียสถานสำคัญก็คือ พระธาตุมหาชัยนะครับผมท่านก็ได้ดำริสร้างแล้วก็ด้วย ศรัทธา ของประชาชนนะครับผมที่มี ต่อหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยก็ทำให้ เป็นแรงบุญนะครับผมจนสำเร็จเป็นวัดธาตุมหาชัยแล้วก็พระธาตุมหาชัยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมอีกหนึ่งสิ่งนะครับผม เหรียญรุ่นนี้สร้างได้อย่างสวยงามครับผมเป็นเหรียญทรงไข่ ด้านหน้าก็จะมีรูป หลวงปู่คำพันธ์นะครับผมกับพญานาคถือว่าโดดเด่นมากนะครับผมทรงเหรียญก็เป็นทรง รูปไข่นะครับผมเป็นทรงรูปไข่จริงๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆนึกถึงไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ย หยิบมาดูเทียบเคียงกับรูปทรงของเหรียญรุ่นนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นเหรียญทรงไข่ที่เรียกว่า เป็นทรงไข่จริงๆนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของเหรียญนี้กันครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญรูปทรงสวยแล้วก็ เรียกว่าเห็นแล้วก็ โดนตาต้องใจนะฮะเพราะว่า รูปทรงเหรียญของหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับผมทั้งแบบที่เป็นที่นิยมที่สร้างให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆแล้วก็เอารูปแบบนั้นมาสร้างให้กับหลวงปู่คำพันธ์ทั้งรูปแบบเฉพาะที่เป็นของหลวงปู่คำพันธ์เองฮะอย่างเช่น ในเหรียญนี้ก็เหมือนกันครับผมที่ผมกราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมก็จะเป็นเหรียญ ทรงไข่เป็ดไข่ไก่นะครับผมนะฮะก็อาจจะเป็น ฐานกว้างนะครับเป็นวงรีกว้าง ท่อนล่างนะครับท่อนบนก็จะเรียวๆขึ้นนะครับผมเหมือนทรงไข่จริงๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นสาธิสลักษณ์ของ หลวงปู่ คำพันธ์ในลักษณะ ผินข้างครึ่งองค์นะครับผมจะหันหน้าไปทางฝั่งขวามือเราทางฝั่งซ้ายมือของ หลวงปู่นะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะมีรูปนอกจากรูปหลวงปู่แล้วนะครับผมก็จะมีรูปพญานาคนะครับผมซึ่ง สร้างได้อย่างสวยงามนะครับผมนี่ฮะเกล็ดพญานาคนี่เรียกได้ว่าเรียงตัวแบบสวยงามฮะโดดเด่น รูปแบบเหรียญแบบนี้นะครับไม่มีในพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์อื่นนะครับผม การแกะแบบพิมพ์ก็ถือได้ว่า สวยงามแล้วก็ลงตัวเหมือนหลวงปู่มากๆเลยครับ เป็นเหรียญ ยกขอบสูงด้านข้างนะครับผม ไม่ปรากฏตัวอักษรเดี๋ยว พลิกไปด้านหลังครับผม ด้านหลังก็จะเป็นคำมงคลนะครับผม จาก ซ้ายมือไปขวามือนะครับผมเมตตาปลดหนี้ รับทรัพย์ คุ้มภัยครับผม เป็นปรารถนาของมนุษย์อยู่แล้วนะครับผม ตรงกลางนี้ครับผมเป็นยันที่เรียกได้ว่าเป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงปู่เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นยันโบราณที่ มีมานับพันปีนะครับผมยันตัวนี้นี่เคยปรากฏแล้วนะครับผมใน คราวที่พระธาตุพนมล้มนะครับผมก็จะมีแผ่นจานลายอักขระโบราณนะครับผมที่ เป็นยัน อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่นะฮะเรียกกันว่ายันมหาปรารถนานะครับ หลวงปู่คำพันธ์ท่านก็นำเอายันนี้ มาสำเร็จในวัตถุมงคลต่างๆนะครับผมปรากฏว่าเกิดเป็น เหตุมหัศจรรย์ที่ทำให้เกิดประสบการณ์มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันตลอดจนถึงเจริญด้วยโภคทรัพย์นะครับ ตัวหนังสือในแถวกลางนะครับผมก็จะเขียนหลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญ นี่ก็จะเป็นวาระในการจัดสร้างก็คืออายุครบ 86 ปีนะครับผมของหลวงปู่นะครับ วัดมหาชัย จังหวัดนครพนม ผู้อำนวยการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นนายตำรวจที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครพนมนะครับผม คนทั่วไปก็จะเรียกกันว่าป๋าหนูนะครับผม นี่ก็จะเป็นเหรียญแจกอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ไม่ค่อยที่จะ มีใครพูดถึงมากนักนะครับผมเพราะว่า ด้วยบารมีของหลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญนี่ทำให้เกิดเป็นวัตถุมงคลใน หลากหลายรุ่นนะครับผมของจังหวัดนครพนมถือว่า ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับผม เป็นช่วงเวลาที่พีคสุดของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์นี้นะครับผม ทั่วประเทศนี้เรียกได้ว่า รู้จักจังหวัดนครพนมส่วนหนึ่งมาจาก ชื่อเสียงของหลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญนะครับ ในจังหวัดนครพนมนี่นอกเหนือจากเรื่องพญานาคพระธาตุพนมนะครับผมที่มีมาอย่างยาวนานซึ่งเป็นที่เคารพนะครับผมบุคคลที่ เป็นปูชนียบุคคลทางด้านศาสนานะครับผมก็มีอยู่มากมายหลากหลายองค์ ใน ยุคปัจจุบันนี้ฮะหลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญนะครับผมแม้จะท่านจะละสังขารไปแล้วนะครับผมก็ยังเชื่อว่า ส่วนหนึ่งนะครับผมของจังหวัดนครพนมนี่ไม่มีใครที่จะปฏิเสธว่าไม่รู้จักหลวงปู่คำพันธ์นะครับ เหรียญ สวยงามมากครับ เหรียญนี้ก็ องค์ประกอบศิลป์หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับผมนี่ฮะบรรยายด้วยภาพเลยครับ เป็นเหรียญของ หลวงปู่คำพันธ์ ในบางรุ่นเนี่ยมีราคาเช่าหากันค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมส่วนเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระหลักร้อย พุทธคุณหลักล้านเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า มีรูปหลวงปู่มียันมหาปรารถนา สร้างโดยศิษย์ใกล้ชิดนะครับผมซึ่งเป็น นายตำรวจแล้วก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงเหรียญหนึ่งนะครับผมแต่ว่าราคาเช่าหาในปัจจุบันนี่ เรียกได้ว่าประมาณน่าจะหลักร้อยกลางๆถึงพันต้นๆนะครับผมราคา ยังสามารถจับต้องได้นะครับผมไม่แพงมากครับ ก็เป็นเหรียญของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายอีสานอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ได้นำมา ย้ำเตือนนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่หลวงปู่ละสังขารไปแล้วเนี่ยนะครับผม กระแสพระใหม่ กระแสเกจิอาจารย์ในรุ่นใหม่ๆนะครับผมก็มีออกมาเรื่อยนะครับผม ก็เป็น ยุคหนึ่งนะครับผมของพ่อแม่ครูอาจารย์องค์นี้นะครับผมที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงองค์หนึ่งนะครับผมของเมืองไทยและเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายอีสานครับ สำหรับในเทปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากๆครับ